ก็ขอสวัสดีทุกท่านครับ ผมอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกครับ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงเย็น ผมจะมาแนะนำเนี่ยครับ ร้านภัตตาคารสอเลิศรสครับ ภัตตาคารอาหารสอเลิศรส ก็เราจะเข้าไปชมกัน
อะไรค่ะเอาจานมาเนี่ย
โอ้มาแล้วครับนี่ครับไก่ทอดสูตรพิเศษของสอเลิศรสครับ ระดับตำนานขอข้าวด้วยได้ไหมครับ
เออขอข้าวหนึ่งจาน
ข้าวหนึ่งจานครับผม
เออหนูตักสวยๆ อันนี้แหละ
นี่เจ้าของร้านมาเสิร์ฟเองเลยฮะ สอเลิศรสแล้วก็นี่เป็น ไก่ทอดที่เขาแนะนำนะฮะ ที่ดังมากครับเดี๋ยวผมรอข้าวแป๊บหนึ่งทอดให้ใหม่สดๆเลยฮะ เขาบอกกินเปล่าๆได้ เป็นกับแกล้มได้ด้วย โอ้ สุดยอดครับมีความสุข ไอ้ทานเปล่าๆก็อร่อยเลยนะฮะ เออสุดยอดเลย ขอบคุณครับ
แต่แต่ที่จริง ๆ แล้วถ้าจะถ่ายแล้ว จะไปถ่ายที่เขากินนะตรงเยอะๆอันเดียวไม่สวย
อ๋อฮะ อร่อยนะฮะ อันเดียว
ถ่ายไปพูดไปใช่ไหม
ครับ
เป็นไงเป็นเป็นสื่อ
ใช่ครับ เป็นสื่อ
เออเดี๋ยวจะโฆษณาให้เหรอ
ใช่ครับ
ห้าสิบเจ็ดปีแล้ว
เออ
นี่
โบนั่งด้วยกันก่อนก็ได้
นี่ห้าสิบเจ็ดปีแล้ว
ห้าสิบห้าสิบเจ็ดปี
นี่นี่
สุรานแซ่หางนี่ครับ คนสู้ชีวิต สุดยอด ทำงานแล้วไม่รู้จักเท่าไหร่ครับ จนตอนนี้ประสบความสำเร็จ อายุที่ แปดสิบสี่ ปี ไม่ยอมแพ้โชคชะตาครับ เก่าแก่ครับที่เมืองพิษณุโลก หนังสือเล่มนี้ครับ ลองไปหาอ่านได้ฮะ
เดี๋ยวเอาไปให้กันเลยเขาให้มาแจกเขาให้มาแจก เอามาให้คนตั้งเลย
เปิดครับ เปิดครับ
เปิดค่ะเปิดค่ะเชิญเลยค่ะ อ๋อจอดเหรอคะ ตรงนี้ก็จอดได้นะถอยมาจอดตรงนี้ก็ได้นะคะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
จานหนึ่งครับเป็นยำถั่วพู
สองคนปิดประตูบ้าน แหม
ยำถั่วพูฮะ
กินถั่วพู
อ๋อคุณยายเอาเป็นกุ้งเหรอ
เอาเลยเอาเลยมือเลยมือเลย
อืม ยำถั่วพูอร่อยจริง
ถั่วพูอร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยแต่เผ็ดไปหน่อย
อ่ะ เพลงรำวงอ่ะ
นี่เป็นสตูลิ้นหมูใช่ไหม
อืม
ตะวัน
ไม่ใช่ลิ้นวัว
ลิ้นหมูเหรอ
เรียกเขาสิ
ลิ้นหมู
สตูลิ้นหมู
ไม่ใช่สตูหมู ไม่มีลิ้นวัว
อันนี้ส่งกลับคืนหรือเปล่าครับ วางนี่เลย สตูลิ้นหมู
เออแม่บอกไป
เพลงรำวงเพลง
เออลำวงสุนทราภรณ์ทั้งหมดอะ
เพลงเก่าอ่ะ ไม่รู้ไม่รู้ชื่อ
เอาอะไรที่อะไรอะ ลำวงอะไรอะ
ลำวงปีใหม่
ลำวงปีใหม่ เออ
เออ
กันเธอเราเอออะไรอีกอะ
ผัดโป๊ยเซียนโด่งดังตั้งแต่ ห้าสิบเจ็ด ปีที่แล้ว
น้อยต้มยำมาแล้วข้าว ไม่เอา
ผัดโป๊ยเซียน
ไม่กินหรอกต้มยำอ่ะ
นี่ครับ ผัดโป๊ยเซียนครับ ห้าสิบเจ็ด ปีที่แล้วก็ดังแล้วเนี่ยฮะ
ไม่ไรเราตักบ่อย
เนี่ยมันเป็นเหมือนซีฟู้ดครับ ก็อร่อยมากฮะ ตั้งแต่ ห้าสิบเจ็ด ปีที่แล้ว
ตอนนี้ก็ไปอยู่ที่นู่นเลยแต่
กลับบ้านสองเดือน
อืม
กลับยาว กลับแต่วันที่ยี่สิบ
สุดยอด
กลับไปอีกทีที่เจ็ด จำได้
ชามสุดท้ายครับ ต้มยำกุ้งครับ
จำได้ไปที่พี่ชัยน่ะ ทำเป็นคนมีฝีมือ
ๆไอ้พงก็บอกอ่ะ
แรงแม่ปลา
ข้าว
ทำอร่อยหมดทุกอย่างเลย
อืมอร่อยไหม
อร่อยหมดทุกอย่างเลยครับ
เออใช้ได้เนาะ โอเคแหม บอกอร่อยอย่างนี้ก็ได้ คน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 จองโต๊ะจะได้ชื่นใจ
คะน้าไข่ตุ๋น
เออ เออไข่ไข่ตุ๋ยปลาเค็ม
ไข่ตุ๋นปลาเค็ม โอ้โห เสิร์ฟกับผักคะน้าเป็นไงฮะ
ร้านสอเลิศรส
อ๋อเลย โอ้โห ไม่เคยเห็นครับ อะไรแปลกๆขนาดนี้ฮะ ลองชิมดูครับ
ยกให้พี่เหนียนเนี่ย
เป็นไข่ตุ๋นแล้วก็คะน้าอย่างเงี้ยฮะ Fried Chinese kale with เอ่อ egg อันนี้อะไร ปลา ใช่ไหม
ปลาเค็ม
ปลาเค็ม
อ๋อ salty fish
salted fish
ปลาเค็มหมูสับไข่
เอาเลย
นะ
ไปเดไปเหนียน
รักก็ เย็นๆนะก็แล้วให้ตักให้โกลกอ่ะ
อื้อหือ
ให้มา
อร่อยมาก ไม่ค่อยเห็นนะแบบเนี้ย